วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท่านผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบห้า พร้อมชุดบรรเทาสาธารณภัยของหน่วยจำนวน สามสิบ นาย ร่วมกับทางมณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด ทำการฟื้นฟูล้างทำความสะอาด บริเวณชุมชนบ้านเกาะทราย หมู่ เจ็ด ตำบลแม่สาย อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย ที่เกิดน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วม เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา หลังจากระดับน้ำลดลง ยังมีดินโคลนบริเวณชุมชนและถนน ผลการปฏิบัติฟื้นฟูเป็นไปด้วยความเรียบร้อย และทางชุดบรรเทาสาธารณภัยของหน่วย จะติดตามและเฝ้าระวังสถานการณ์อย่างต่อเนื่องครับ
มันเกินคำว่าขอบคุณนะคะ เพราะว่าพื้นที่ของเรานี่ ซ้ำซากน้ำท่วมซ้ำซากแล้วมีทหารมาช่วยตลอด ไม่ว่าทหารชุดไหนก็มาช่วยอย่างเงี้ยค่ะขอบขอบคุณมากค่ะ